วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
พบกันอีกครั้งนะคะ ทุกวันจันทร์ที่หนึ่งและสามของเดือนนะคะ กับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันตุ๊กทัศน์สุทินาอารมณ์ริวิคุณค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะ ออนอจิราทองเกลี้ยงค่ะ ตุ๊กคะสังเกตไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองนะคะ รู้สึกว่าจะพุ่งขึ้นสูงนะคะ
มากค่ะออนสามหมื่นก็แตะมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ มีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟังนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าปัจจัยอะไรหรือว่าทำไมนะคะ ทองถึงมีการปรับเปลี่ยนราคาหรือว่ามีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นหรือลดลง
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้นะคะ วันนี้เรามาเฉลยนะคะ เราไปหาความรู้กันมานะคะ ว่าทำไมทองคำเนี่ยถึงสำคัญต่อเศรษฐกิจและตัวเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ทองคำนะคะ หนึ่งในโลหะที่มีค่าในตัวเองเลยนะคะ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ค่ะชาวตะวันตกนะคะ
ค่ะ
ถือว่าทองคำเนี่ยเป็นเพียงวัตถุเดียวนะคะ ที่ใช้ในการสะสมความมั่งคั่งค่ะ
ค่ะ
แล้วค่าความนิยมนั้นนะคะ ก็ถูกส่งต่อเรื่อยๆมาค่ะ มีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ แต่ก็เพียงเล็กน้อยนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ ทองคำเนี่ยก็ยังคงสื่อถึงความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความเป็นมงคลนะคะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าความมั่งคั่งของทองนั้น ยิ่งใหญ่ถึงขนาดเศรษฐกิจระดับประเทศได้เลยทีเดียวละค่ะ
อาจจะระดับโลกได้ด้วยซ้ำนะคะอืมค่ะแล้วว่าทำไมเนี่ยทองคำเนี่ยถึงมีความสำคัญในระดับเศรษฐกิจและแน่นอนว่ารวมถึงตัวเราด้วยนะคะออนในระดับเศรษฐกิจเนี่ยหนึ่งในประโยชน์ที่สมาคมค้าทองคำแห่งประเทศได้ชี้แจงไว้ก็คือว่าทองคำเนี่ยมีประโยชน์ในฐานะเป็นโลหะสื่อกลางแห่งการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังถูกใช้เป็นทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศด้วยนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยกรณีที่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยค่ะออกมาประกาศว่าธนบัตรที่ระลึกอ่ะถูกต้องตามกฎหมายและก็ใช้ทองคำในการค้ำประกันนะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยเพราะว่าทองคำเนี่ยมีมูลค่าในตัวเองนะคะจัดเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่ลดลงมากในยามวิกฤตนะคะ
ค่ะ
ผิดกับไอ้พวกสกุลเงินต่างๆนะคะที่อาจจะเพิ่มหรือว่าลดได้ตามสภาพเศรษฐกิจนั้นๆนะคะทองคำเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้นะคะว่าความมั่นคงของประเทศยืนยันความมั่นคงของเศรษฐกิจประเทศนั้นๆได้นะคะออน
เศรษฐกิจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วในคนปกติทั่วไปนะคะ เราอาจจะซื้อทองคำเนี่ยเพื่อแสดงถึงสถานะความมั่นคงนะคะ จากนั้นเนี่ยบางทีเรามักจะซื้อทองคำเนี่ยเพื่อหวังผลกำไรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หากมองลึกไปให้มากกว่านั้นนะคะ ทองคำเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งหรือว่าหนึ่งในช่องทางที่นักลงทุนค่ะ ใช้เป็นหลักประกันสินทรัพย์ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยค่ะ และมูลค่าก็ไม่ตกนะคะหรือว่าเอ่อเพิ่มลดมากนะคะ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบค่ะกับการลงทุนอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ขอยกตัวอย่างค่ะ ส่วนหนึ่งจากบทความของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ในหัวข้อทองคำสินทรัพย์ที่มีค่าในช่วงเศรษฐกิจขาลงค่ะ โดยมีเนื้อหานะคะ เมื่อเศรษฐกิจมีแนวโน้มเติบโตชะลอลงนะคะราคาทองคำเนี่ยก็จะกลับมีทิศทางเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากราคาทองคำนะคะ เป็นสินทรัพย์ค่ะที่รักษามูลค่าและไม่เสื่อมสภาพ ทองคำเนี่ยเสมือนเป็นหลักประกันค่ะในช่วงที่สินทรัพย์อื่นนะคะเผชิญกับความเสี่ยงสูง หรือว่ามีแนวโน้มนะคะด้อยค่าลงในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงนะคะแต่ว่าแม้แต่ทองคำนะคะจะมีมูลค่าที่มั่นคงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สร้างกระแสเงินสดมากนักนะคะ มีการจ่ายปันผลบ้าง สามารถขายเก็งกำไรได้นะคะ ในช่วงที่ภาวะตลาดหุ้นร้อนแรงค่ะ จากที่อ่านนะคะก็ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมทองคำนะคะถึงแสดงถึงความมั่นคงได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งในระดับเศรษฐกิจการลงทุนและก็การออมนั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่พูดมานะคะก็ยังมีปัจจัยนะคะออนที่ว่าส่งผลต่อราคาทองคำด้วยนะคะ
ค่ะ
การตัดสินใจเลือกลงทุนในฟิวเจอร์ทองคำเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะออนเพราะว่าถึงแม้ฟิวเจอร์นั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนเนาะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรแหละจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราต้องเข้าใจปัจจัยต่างๆที่ว่าส่งผลต่อราคาทองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วปัจจัยแรกนะคะ ก็คือนโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ
มีความสัมพันธ์แบบผกผันกับราคาทองคำนะคะ หากปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นค่ะ แสดงว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มดีขึ้น ความเชื่อมั่นเริ่มมากขึ้นค่ะ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่งผลให้ราคาทองคำค่ะ ปรับตัวลดลงในทิศทางตรงกันข้าม
อืม ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดมีการปรับตัวเอ่อดอกเบี้ยนะคะ นโยบายลงเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มแย่นะคะ ความเชื่อมั่นเนี่ยก็เริ่มลดลง ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ จะปรับตัวลดลงนะคะ ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะอีกปัจจัยหนึ่งนะคะออนราคาน้ำมันค่ะ เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าที่แบบว่ามากมากนะคะค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะคะโดยเงินเฟ้อเนี่ยกับราคาราคาทองคำนั้นนะคะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ในระยะยาวด้วย
อืม
ราคาน้ำมันเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบเป็นไปในทิศทางเดียวกับราคาทองคำนะคะหากราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าหากราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเงินเฟ้อก็จะลดลงส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงตามไปด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือค่าเงินดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากเงินดอลลาร์นะคะเป็นสกุลเงินที่ใช้กันมากและเป็นสื่อกลางในการซื้อขายทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีความผกผันกับราคาทองค่ะ การที่ค่าเงินดอลลาร์นะคะอ่อนค่าเนี่ยส่งผลดีกับราคาทองคำค่ะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สามารถเก็บมูลค่าทำให้กระแสของเงินของแต่ละประเทศนะคะถ่างไหลเข้าสู่ทองคำส่งผลให้ทองคำเนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินดอลลาร์แข็งตัวค่ะ หรือว่ามีความแข็งค่าขึ้นเนี่ย ก็จะส่งผลให้ราคาทองนะคะ โดยนักลงทุนนะคะจะหันมาใช้จ่ายหรือว่าลงทุนเนี่ยในสกุลเงินดอลลาร์แทนค่ะ ก็จะส่งผลให้ราคาทองคำนะคะลดลงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยากให้ทองลดอยากซื้อ แต่ช่วงนี้ที่มีอยู่เอาไปขายก่อน
ค่ะ
<laughs> นะคะอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือ demand supply นั่นเองนะคะ หรือว่าอุปสงค์อุปทานนะคะ อุปสงค์เนี่ยหรือว่า demand นะคะ คือความต้องการในการใช้ทองคำนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากสามกลุ่มหลักเลย ได้แก่ ภาคเครื่องประดับ ภาคอุตสาหกรรมการผลิต และก็การแพทย์นะคะ ภาคการลงทุนรวมถึงการที่ภาครัฐของประเทศต่างๆเนี่ยมีการนำทุนสำรองเนี่ยไปซื้อทองคำมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงจากการกระจุกตัวอยู่ในธนบัตรแบบอยู่ในพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะคะ
ค่ะ
เช่นจีน อินเดีย ที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าหากว่า มีความต้องการซื้อทองคำสูงนะคะ จะส่งผลให้ราคาทองเนี่ยสูงขึ้นไปด้วย แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้ามีความต้องการซื้อทองคำต่ำเนี่ย ราคาทองก็จะต่ำลงไปด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของอุปทานนะคะ ก็คือความต้องการขายทองคำค่ะ ส่วนใหญ่มาจากสามกลุ่มหลักนะคะ ได้แก่ผลผลิตทองคำจากเหมืองทองนะคะ แรงขายจากธนาคารกลางประเทศต่างๆค่ะ และปริมาณทองคำเก่าที่หมุนเวียนอยู่ในระบบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความต้องการขายทองคำสูงค่ะ ราคาทองเนี่ยก็จะลดต่ำลงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความต้องการขายที่ต่ำนะคะ ราคาทองก็จะสูงขึ้นตามหลักทางเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกสามสัญญาณนะคะ ที่ว่าส่งผลต่อราคาทองคำนะคะ การวิเคราะห์ถึงปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำเนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ เราจะพิจารณาในปัจจัยสามสัญญาณนะคะออน ก็คือสัญญาณระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
แล้วก็ระยะกลางนะคะ เรามาถึงเรามาพูดถึงสัญญาณระยะยาวกันก่อนนะคะ
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยควรพิจารณาราคาทองย้อนหลังเนี่ยในอดีตนะคะ ไปไปประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ ปีเลยเนาะ เพื่อให้เห็นภาพทิศทางราคาทองคำที่แบบแม่นยำมากขึ้น เช่นราคาสถิติราคาทองคำเมื่อ
ค่ะ
เจ็ด ปีย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าราคาทองคำเนี่ยมีระดับต่ำสุดของแต่ละปีเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะในภาษาตลาดทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าการยกฐานราคาในระดับต่ำสุดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้นักวิเคราะห์ทองคำทั่วโลกเนี่ยประเมินว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยยังเป็นช่วงขาขึ้นในระยะยาวค่อนข้างที่แบบว่าชัดเจนมากค่ะ
ค่ะ อืมค่ะโดยสภาทองคำโลกนะคะได้อธิบายถึงปัจจัยที่ทำให้ทิศทางราคาทองคำค่ะจะยังคงเป็นขาขึ้นต่อไปนะคะนั่นคือในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีราคาผันผวนน้อยนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้ผลตอบแทนค่อนข้างสม่ำเสมอประกอบกับนักลงทุนนะคะยังคงมองว่าการลงทุนในสินทรัพย์อื่นค่ะยังมีความเสี่ยงสูงขณะที่อัตราดอกเบี้ยทั่วโลกนะคะก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำและเศรษฐกิจโลกนะคะก็ยังอยู่ในช่วงภาวะชะลอตัวค่ะจึงทำให้กระแสเงินลงทุนนะคะไหลเข้าสู่ตลาดทองคำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะความต้องการนะคะจากผู้บริโภค ชาวจีนแล้วก็อินเดียนะคะ
ค่ะ
ซึ่งล้วนแต่มีปัจจัยบวกนะคะต่อทิศทางราคาทองคำเนี่ยทั้งสิ้นเลยละค่ะ
ค่ะในส่วนของนักลงทุนนะคะที่กำลังตัดสินใจลงทุนหรือว่าถือทองคำอยู่แล้วแล้วก็เน้นลงทุนระยะยาวนะคะยังสามารถลงทุนและก็ถือต่อไปได้นะคะโดยพฤติกรรมการลงทุนทองคำในระยะยาวเนี่ยจะลงทุนตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะคะหรือว่ามากกว่าสองไตรมาสนั่นเองนะคะหรือว่าอาจถือข้ามปีเลยด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยก็คือว่าทยอยซื้อในช่วงต้นปีหรือว่าช่วงตรุษจีนนะคะจากนั้นเนี่ยให้ถือรอและให้ถือแล้วก็รอจังหวะทยอยขายในช่วงปลายไตรมาสที่สามหรือว่าก่อนสิ้นปีนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มนักลงทุนทองคำเนี่ยที่ทยอยลงทุนไปเรื่อยๆแล้วก็ถือเป็นระยะเวลาหลายปีหรือว่าสะสมเพื่อเป็นมรดกนะคะเพราะเชื่อว่าการถือทองคำเกินสิบปีเนี่ยก็จะมีแต่กำไร
ค่ะ อืมค่ะและสัญญาณนะคะระยะปานกลางค่ะนักลงทุนนะคะควรพิจารณาราคาทองคำเป็นรายไตรมาสนะคะโดยสถิติในช่วงสามปีที่ผ่านมาค่ะพบว่าราคาทองคำเนี่ยมักจะปรับสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดของปีในช่วงไตรมาสสามและราคาจะปรับลดลงเมื่อเข้าสู่ไตรมาสสี่และไตรมาสหนึ่งของปีถัดไปค่ะเช่นนะคะราคาปรับขึ้นไประดับที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะหลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็จะเริ่มอ่อนตัวลงนะคะและล่าสุดค่ะไตรมาส เอ่อหนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยราคาทองคำนะคะอ่อนตัวลงสู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะและปรับลดค่ะสู่ระดับต่ำที่สุดที่บริเวณ ห หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ และเมื่อเข้าสู่ไตรมาสสองนะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีสัญญาณค่อยๆปรับขึ้นนะคะ โดยประเมินในไตรมาสสามปีนี้ค่ะ ราคาทองคำเนี่ยก็จะปรับขึ้น ทำระดับสูงสุดของปีเหมือนกับภาพในอดีตค่ะ
ค่ะ แล้วก็หากมองปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราจะพบว่าช่วงต้นปีเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเริ่มคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวเอ่อจะฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
หลังจากวัคซีนโควิดที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ จึงเห็นการปรับประมาณการเติบโตทางเศรษฐกิจถือเป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำเนี่ยซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยอ่อนตัวลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ รอบล่าสุดนะคะ นักลงทุนเนี่ยประเมินว่าเศรษฐกิจโลกค่ะ ในปีนี้จะฟื้นตัวในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ประกอบกับมาตรการผ่อนคลายทางการเงินของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนะคะ จะไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ จึงเริ่มเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางของราคาทองคำที่มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นค่ะ จากแนวโน้มที่จะยังคงมีเม็ดเงินค่ะถูกอัดฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ส่งผลนะคะผลักดันให้ราคาทองคำค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะและสำหรับนักลงทุนทองคำนะคะในระยะปานกลางเนี่ยจะเน้นลงทุนเป็นรายเดือนแล้วก็ไม่เกินสามเดือนหรือว่าหนึ่งไตรมาสนั่นเองนะคะโดยพยายามจับจังหวะการแกว่งตัวของราคาทองคำเนี่ยเพื่อหาจังหวะซื้อแล้วก็ขายเพื่อทำกำไรนะคะซึ่งกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยก็คือรอจังหวะลงทุนเมื่อเห็นราคาทองคำอ่อนตัวลงแล้วก็รอขายทำกำไรนะคะเมื่อราคาเริ่มปรับตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สัญญาณระยะสั้นค่ะ นักลงทุนนะคะ จะวิเคราะห์ราคาทองเนี่ยเป็นรายวันด้วยการพิจารณาราคาสินทรัพย์อื่นๆประกอบด้วยค่ะ เพื่อดูราคาเอ่อเพื่อดูทองคำนะคะ กับสินทรัพย์อื่นเนี่ยว่ามีความเคลื่อนไหวด้านราคาอย่างไรนะคะ โดยจะพิจารณาในสองปัจจัยค่ะ ได้แก่ปัจจัยที่ส่งผลไปในทางทิศทางตรงข้ามกับราคาทองคำนะคะ และปัจจัยที่ส่งผลในทิศทางเดียวกันกับราคาทองคำค่ะ
ค่ะตัวอย่างปัจจัยระยะสั้นนะคะที่ส่งผลไปในในทิศทางตรงข้ามกับราคาทองคำนะคะอันดับแรกเลยก็คือตลาดหุ้นอเมริกานะคะหากตลาดหุ้นอเมริกาปรับขึ้นราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวลดลงเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ เสี่ยงค่ะ
ในขณะที่ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยราคาจึงเคลื่อนไหวในทิศทางที่แบบว่าสวนทางกันหรือว่าตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วข้อสองค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะ จะพิจารณาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปีค่ะ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่สะท้อนภาวะเศรษฐกิจ และทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินและตลาดทุนของสหรัฐค่ะ หากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีปรับขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ค่าเงินนะคะจะมีค่าเงินดอลลาร์ค่ะจะแข็งค่าขึ้นตามไปด้วยนะคะ รวมทั้งนักลงทุนนะคะประเมินว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาค่ะจะเติบโตและอัตราดอกเบี้ยแนวมีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นค่ะ ก็จะส่งผลให้ราคาทองคำนะคะปรับลดลง เนื่องจากทองคำไม่มีผลตอบแทนอยู่ในรูปของดอกเบี้ย ดังนั้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับตัวขึ้น การลงทุนในทองคำก็จะถูกลดความน่าสนใจลงนั่นเองค่ะ
ค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือค่าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
จะมีความสัมพันธ์ในเชิงลบกับราคาทองคำโลก กล่าวคือถ้าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวลง เมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญของโลกอื่นๆ เช่นยูโรหรือว่าเงินเยนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพิจารณาจาก ยู เอส Dollar Index ก็ได้ เช่น เอ่อ เช่นกันนะคะราคาทองคำโลกเนี่ยก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยซื้อขายเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะคะเมื่อค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง ทองคำก็จะมีราคาถูกลง เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นนะคะ ที่ว่านักลงทุนเขาถือไว้เนี่ย จึงสร้างแรงซื้อเข้ามาแบบดันให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ปัจจัยระยะสั้นค่ะ ที่ส่งผลไปในทิศทางเดียวกับราคาทองคำค่ะข้อแรกค่ะ
ค่ะ
สกุลเงินนะคะ ได้แก่สกุลเงินยูโร เงินปอนด์ เงินหยวน โดยหากค่าเงินทั้งสามสกุลนี้นะคะ ปรับขึ้น ราคาทองคำเนี่ยก็จะปรับขึ้นตามไปด้วยค่ะ เนื่องจากสกุลเงินเหล่านี้เนี่ยจะไปกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีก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 ปัจจัยหนึ่งอ่าค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือระดับราคาน้ำมัน ซึ่งเราเผชิญอยู่ทุกวันนะตอนนี้อยากร้องไห้ก็ร้องไม่ออกนะคะ
อืมค่ะ
เนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ผลักดันให้เกิดเงินเฟ้อได้แบบในลักษณะของเขาเรียกอะไร cost push inflation นะคะ ดังนั้นหากราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ราคาทองคำก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ เสียงเครือเลยเหมือนจะร้องไห้
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ น้ำมันแล้วก็ทองคำเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่แบบว่าจะมีการปรับตัวขึ้นสอดคล้องกันในภาวะสงคราม ไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
ช่วงนี้รัสเซียกับยูเครนนะคะ หรือว่ามีความตึงเครียดระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นักลงทุนในต่างประเทศซื้อขายน้ำมันเนี่ย ก็จะซื้อขายทองคำไปด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณบทความดีๆนะคะ จาก ไอ เอ็น เอ็น News แล้วก็คุณวรุษลุ่งขำนะคะ ผู้อำนวยการฝ่าย ฝ่ายวิเคราะห์นะคะ บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสาระน่ารู้นะคะ ที่เราคุยไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีคำถามนะคะ มาถามด้วย
อือฮึ
สองข้อค่ะก็ข้อแรกนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าจงยกตัวอย่างปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อราคาทองคำค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ข้อสองค่ะ ปัจจัยระยะสั้นนะคะ ที่มีผลไปในทิศทางเดียวกันกับราคาทองคำค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ยกตัวอย่างมาสักข้อสองข้อก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงของสัปดาห์นี้มีอะไรค่ะตุ๊ก
ค่ะ
เรามีหนังสือดีๆนะคะ มาแนะนำเช่นเคยค่ะ หนังสือเล่มแรกนะคะ ออนขอแนะนำก่อนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นนะคะ ทางธุรกิจค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ผู้แต่งก็คือคุณทวีเกียรตินะคะ มีณกนิษฐ์นะคะ จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปค่ะ มนุษย์กับสังคมและกฎเกณฑ์นะคะ กฎหมายและระบบกฎหมาย การตีความและการอุดช่องว่างทางกฎหมายนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองภาคค่ะอ๋อสามสิคะสามภาค ภาคแรกเนี่ยเป็นความรู้ทั่วไปใช่ไหมคะ ภาคสองค่ะ ก็จะเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปค่ะ นิติกรรมสัญญาหนี้ การละเมิด ครอบครัว มรดก หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ และภาคสุดท้ายนะคะ กฎหมายวิธีการพิจารณาความอาญาค่ะ กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งกฎหมายเล่มนี้ที่นำมาแนะนำนะคะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจและบุคคลทั่วไปค่ะ ส่วนเล่มสองนะคะ ตุ๊กมีอะไรแนะนำไหมคะ
เล่มสองเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเรื่องของเล่นวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นหนังสือที่เตรียมความพร้อมให้เด็กเนี่ยเป็นอัจฉริยะนะคะ ก็คือผู้เขียนเนี่ยก็คือคุณอิสริยานวลจันยานะคะ สรุปความว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้ในการฝึกพัฒนาการทางสมองและว่าการเรียนรู้ของลูกนะคะ โดยจะเป็นการสอนให้ฝึกทำของเล่นอย่างง่ายๆนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ก็หาได้ใกล้ตัวนะคะ การฝึกแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กมีสมาธิ มีเหตุผล มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ และก็สนุกไปพร้อมกับความรู้ที่ได้นะคะ มีประกอบสีแบบภาพหนังสือเนี่ยค่ะมีประกอบแบบสีสวยงามด้วยนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนทำความเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งหนังสือทั้งสองเล่มนี้เนี่ยเรามีอยู่ที่ชั้นห้านะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ก็ขอใช้บริการผ่านตัวเล่มนะคะ ก็คือบริการ Book Delivery Service นะคะ
ใช่แล้วค่ะ Book Delivery เรามีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่เจ้าหน้าที่จะหาให้ในวันและเวลาทำการเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ค่ะ เอ่อ เราก็เข้าสู่สู้ เอ่อ เราก็เข้าสู่ช่วง
ช่วง
<laughs> ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ขอเชิญค่ะ ทดลองใช้บริการรูปแบบใหม่กับระบบ Digital Library นะคะ ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงค่ะ
ค่ะ
ให้บริการนะคะ แก่บุคลากรและนักศึกษามอ ทั้ง ห้า วิทยาเขตค่ะ
ค่ะ
เป็นการพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อสนับสนุนให้บุคลากรและก็นักศึกษาค่ะ ที่ไม่สามารถเดินทางมายังหอสมุดได้นะคะ ได้ใช้บริการยืมและอ่านหนังสือออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาไร้ข้อจำกัดค่ะ
ค่ะ
เปิดบริการนะคะ ทดลองใช้งานได้ที่ e library dot p s u dot a c dot t h ค่ะ
ค่ะ
สามารถเสนอแนะหรือว่าข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อแนะนำนะคะในการพัฒนาระบบเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็คือประกาศจากทาง Web of Science นะคะไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปนะคะเนื่องจากว่าอวเนี่ยยกเลิกการบอกรับ Web of Science นะคะส่งผลให้เนี่ยบุคลากรและนักศึกษามอไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะคะแต่ว่าหากหากบุคลากรและก็นักศึกษาเนี่ยต้องการค้นหาบทความหรือว่า
ค่ะ
ต้องการสืบค้นบทความเนี่ยสามารถสืบค้นได้จากฐานข้อมูล Scopus เจ ซี อาร์ หรือว่าใช้บริการ Find Project for You นะคะของห้องสมุดคุณหญิงหลงนะคะในการในการสืบค้นนะคะหรือว่าจัดหาเอกสารเป็นฉบับเต็มนะคะให้ฟรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะอีกนิดนึงเราเสริมอีกนิดนึงนะคะเพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเลยนะคะก็คือ เค วาย แอล Free Wi-Fi นะคะบุคคลทั่วไปเข้าใช้ภายในห้องสมุดได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าสามารถเช่าใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะในการค้นหาข้อมูลเนี่ยสามารถขอรหัส Wi-Fi ได้ที่เคาน์เตอร์บริการชั้นสามค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราตั้งใจคือเพื่อบริการผู้ใช้บริการห้องสมุดโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวสารนะคะต่างๆหรือว่ากิจกรรมดีๆต่างๆของหอสมุดนะคะสามารถติดตามได้ที่ Facebook หอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ Facebook Fanpage ที่สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงมอ ไลน์ แอดนะคะ
แอท ซี แอล ไอ บี พี เอสยู
แอท ซี แอล ไอบีพี
นะคะ
เอสยู ค่ะ Twitter
Twitter
ใช่ค่ะ
ซี แอล ไอ บี พี เอส ยู หาดใหญ่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะหากมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยค่ะเจ้าหน้าที่รอติดรอตอบคำถามนะคะหากไม่นอนซะก่อนนะอันนี้เป็นเป็นคติประจำตัวของของแอดมินของเรานะคะแอดตอบแน่นอนถ้าไม่นอนซะก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอ่อขอเอ่อคิดว่าทุกท่านนะคะคงจะคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับราคาทองนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามกระแสโลกหรือว่าตามกระแสเศรษฐกิจนะคะ
ใช่ว่าทำไมถึงราคามันสูงขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้นะคะใครที่มีอยู่อยากขายก็ขายได้
ค่ะ ค่ะอันนี้ระบายความในใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายหวังว่าจะเป็นประโยชน์ข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ที่มีทองคำ
ค่ะสำหรับเราวันนี้นะคะเราทั้งสองคนเนี่ยก็ขอลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast